น้องมินทำไหนอะ ทำไหน กินหญ้าเหรอ กินหญ้าทำไมอะ โอเมนเป็นตัวอะไรนะ กินหญ้าเฉยไหนกินให้ดูซิกินหญ้าโชว์ดิไหนกินหญ้าโชว์ดิกินอันไหนเนี่ยอ่ะกินอันนี้กินอันนี้ อ่ะไปกินเลย เอาดิ ไหนชอบกินหญ้าไงอ่ะเอาไป อ่ะเอาให้แล้วเนี่ยอ่ะ กินเลยครับ โอเค เห็นไหมพี่ชอบกินหญ้า โถเอ้ยพี่ชอบกินหญ้าไง อร่อยจัดอีกแหละ โอ้โห อร่อยสุดๆไปเลยครับ เป็นไง พี่กินหญ้าพี่เก่งไหม ฮะ เห็นไหม พี่กินหญ้าไง เนี่ยพี่แค่กินหญ้าไง พี่กินหญ้า พี่พี่กินจนหมด โอ้โห ของโปรดพี่เลยเนี่ย โอ้โห ของโปรดพี่เลย มามาดูสิ พี่กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย อ่ะมาไม่มา อ้าว อ่ะเดี๋ยวเอาจากต้นไป เอาจากต้นมันมากินเลยไป เร็ว มามาดูพี่กินหญ้าสิ พี่กินหญ้าจนหมดแล้ว มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ อ่าเบนมันไม่มาดูพี่กินหญ้าเอาอีกไหม เอาอีกไหมเนี่ยมันยังมีอยู่เลยเนี่ย เอาอีกไหม เอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ นี่เหรอ เอานี้เนาะ อ่ะ เอาไป อ่ะ เอาไปเด้อ คันเนี่ย โอเค โอ้ย <laughs> เห็นไหมพี่กินหญ้าไง พี่เอาเท้าจับไว้ด้วยแม่พี่เก่งอ่ะ เห็นไหมเนี่ยพี่เก่ง พี่พี่พี่กินหญ้าไง พี่เก่งไหม พี่พี่แค่กินหญ้าไง อ่ะพอแล้วเหรอ พี่อิ่มแล้ว